จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณสูตรวิ่งบนสองสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับสองสูตรวิ่งบนของเรานะคะก็มีตัวเลขชนกันหนึ่งตัวเลขนะคะขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณในวันนี้แนวทางในงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศหกสามนะคะ ร่วมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณวิ่งบนชนสองสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งนะคะขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักหมื่นสามครั้งบวกหลักร้อยบนสามครั้งบวกหลักหน่วยบนบวกกับห้าคงที่นะคะสำหรับสูตรคำนวณแรกนะคะ เรามาคำนวณด้วยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะสำหรับสองสูตรนี้ สำหรับการคำนวณสูตรนะคะเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มการคำนวณกันนะคะหลักหมื่นสามครั้งนะคะสามคูณสามได้เก้า ได้เลขเก้านะคะบวกกับหลักร้อยบนสามครั้งนะคะห้าคูณสามสิบห้าได้เลขห้าบวกกับเจ็ดคงที่นะคะ เก้าบวกห้าสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดนะคะยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะหนึ่งบวกห้าได้หกสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหนึ่งและเลขหกผลออกสามตัวบนเก้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบบนนะคะสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักหมื่นสามครั้งหนึ่งคูณสามก็ได้สามได้เลขสามบวกกับหลักร้อยสามครั้งเก้าคูณสามยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดบวกกับหลักหน่วยบนเลขเจ็ด สามบวกเจ็ดได้สิบ สิบบวกเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะเจ็ดบวกอีกห้านะคะได้สิบ เจ็ดบวกอีกห้านะคะได้สิบสองได้เลขสองนะคะสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเจ็ดและเลขสองผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นสามครั้งสี่คูณสามสิบสองได้เลขสองบวกกับหลักร้อยบนสามครั้งสองคูณสามได้หกได้เลขหกนะคะ บวกกับหลักหน่วยบนเลขแปด สองบวกหกนะคะได้แปด แปดบวกแปด สิบหกได้เลขเด่นหก หกบวกห้านะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะเลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองแปดหก เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักหมื่นสามครั้งเจ็ดคูณสาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขเด่นหนึ่งนะคะบวกหลักร้อยบนสามครั้งสองคูณสามได้หก บวกหลักหน่วยบนนะคะเลขหก หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกหก สิบสาม สิบสามได้เลขสามนะคะ สามบวกห้านะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง สำหรับการคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสามและเลขแปดผลออกสามตัวบนสามแปด ขอขออภัยนะคะผลออกสามตัวบนนะคะสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้วิ่งบนนะคะเข้าตัวเลขเด่นเลขสามนะคะเลขสามในการคำนวณนะคะในงวดนี้เข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักหมื่นสามครั้งนะคะหกคูณสามสิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะบวกหลักร้อยบนสามครั้งสามคูณสามได้เก้า บวกหลักหน่วยบนเลขหนึ่ง แปดบวกเก้า สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหนึ่ง สิบแปด สิบแปดได้เลขเด่นแปดนะคะแปดบวกห้านะคะได้สิบสามได้เลขสามสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขแปดและเลขสามผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะเลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง สำหรับตัวเลขเด่นแปดนี้คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมเลขแปดเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนพศหกสามนะคะสูตรคำนวณนี้วิ่งบนสูตรที่หนึ่งนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหมื่นสามครั้งสี่คูณสามสิบสองได้เลขเด่นสองบวก หลักร้อยบนสามครั้งแปดคูณสามยี่สิบสี่ได้เลขสี่ บวกกับ หลักหน่วยบนนะคะเลขหนึ่ง สี่บวกหกนะคะขออภัยนะคะสี่บวกสอง ขออภัยขอขออภัยนะคะท่านผู้ชมขอโทษด้วยนะคะ สองบวกสี่นะคะสองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดได้เลขเด่นเจ็ดนะคะ สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกอีกห้าคงที่นะคะก็ได้สิบสองได้เลขสองนะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรที่หนึ่งของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขสองนะคะสำหรับสูตรคำนวณที่หนึ่งนะคะวิ่งบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขเจ็ดและเลขสองเลขเจ็ดและเลขสองนะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่สองนะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่สองขอแนะนำท่านผู้ชมเอาหลักแสนสองครั้งบวกหลักพันบวกหลักหน่วยบนสองครั้งบวกหลัก สิบครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สามบวกหลักหน่วยครั้งที่สี่บวกสี่บวกสองนะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่สองนี้ทางเราก็คำนวณหาเลขเด่นแค่สองตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้รับทราบเหมือนกันนะคะ เรามารับการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับสองสูตรนี้ตัวเลขชนของเรานะคะเข้าตัวเลขเด่นอะไรนะคะ สำหรับการคำนวณนะคะ หลักแสนสองครั้งแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเจ็ด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกเจ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหก สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกสอง สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสองนะคะ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกสองนะคะได้เจ็ดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าและเลขเจ็ดผลออกสามตัวบนเก้าหกเจ็ดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะเลขเจ็ดในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนสามตัวบนออกเก้าหกเจ็ด จะเรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกหก สิบหก สิบหกบวกเจ็ด ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกเจ็ด สามสิบ สามสิบบวกสอง สามสิบสอง สามสิบสองบวกห้า สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกห้า สี่สิบสอง สี่สิบสองบวกสี่ สี่สิบหก สี่สิบหกได้เลขเด่นหกนะคะหกบวกสองนะคะได้แปดสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขหกและเลขแปดผลออกสามตัวบนสองห้าแปดเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขแปดนะคะ เลขแปดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองห้าแปด เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสนสองครั้งสามคูณสองได้หก หกบวกเจ็ด สิบสาม สิบสามบวกแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเจ็ด สามสิบหก สามสิบหกบวกสี่ สี่สิบ สี่สิบบวกสี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกสองได้หก สำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองแปดหก การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่และเลขหกผลออกสามตัวบนสองแปดหกเพราะฉะนั้นสำหรับสูตรคำนวณในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหกนะคะ เลขหกในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะสามตัวบนออกสองแปดหก เรามารับชมกันต่อสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสนสองครั้งแปดคูณสอง สิบหก สิบหกบวกสาม สิบเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกแปด สามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสอง สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดบวกสี่ สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกสี่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนสามเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณสูตรวิ่งบนในงวดนี้เลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะเข้าทั้งสองตัวเลขนะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชมสามตัวบนออกสามเก้าหนึ่ง จ้ะเรามารับชมกันต่อนะคะหลักแสนสองครั้งห้าคูณสองได้สิบ สิบบวกเก้า สิบเก้า สิบเก้าบวกหนึ่ง ยี่สิบ ยี่สิบบวกหนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกแปด สามสิบหก สามสิบหกบวกเก้า สี่สิบห้า สี่สิบห้าบวกอีกสี่นะคะ สี่สิบห้าบวกสี่ สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกสองนะคะได้สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง การคำนวณเลขเด่นวิ่งบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าและเลขหนึ่งผลออกสามตัวบนแปดหนึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม สามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่งนะคะ สำหรับตัวเลขเด่นหนึ่งนี้คืองวดวันที่สิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบและหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่หนึ่งกันยายนพศหกสามนะคะ สำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนนี้ก็เป็นสูตรคำนวณที่สองนะคะทางเราขอทำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักแสนสองครั้งเก้าคูณสอง สิบแปด สิบแปดบวกห้า ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหนึ่ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่ง ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหก สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสี่ สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสาม สามสิบแปด สามสิบแปดบวกสี่ สี่สิบสอง สี่สิบสองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกสองนะคะได้สี่สำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรวิ่งบนในสูตรคำนวณที่สองของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขสองและเลขสี่นะคะเลขสองและเลขสี่นะคะสำหรับเลขเด่นสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่สองของเรานะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ทางเราคำนวณได้วิ่งบนสองสูตรนะคะชนเด่นตัวเลขสองนะคะท่านผู้ชม สำหรับ สองสูตรของเรานะคะวิ่งบนในวันนี้ตัวเลขชนของเราเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะยังไงก็เรามารอลุ้นด้วยกันนะคะว่าตัวเลขชนของเรานะคะจะมาจริงหรือไม่ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้นะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะผิดหรือถูกก็ไม่ว่ากันนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ แล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ